เคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในช่อง My Alex นะครับผม
And I hope you let me in, let me in, yeah.
ก็มาอยู่ในเกม จี ที เอ San นะผมในมือถือเนาะก็วันนี้เรามาอยู่ในเมือง Candy K City นะครับ ก็เป็นเมืองของผมนะครับผม ก็ <coughs> วันนี้ผมก็จะมาแนะนำงานนะครับผม <coughs> ก็ตรงนี้อาจจะเอ่อเราเกิดมาก็จะมีเอ่อของนะครับ ก็คือขนมปังนะครับผมกับมือถือเนาะ นี่สามอย่างนี้นะครับ <coughs> แล้วก็เอ่อตรงนี้นะครับ <coughs> ตรงนี้ก็คือเอ่อ ที่เบิกรถของเอ่อของเอ่อเด็กใหม่นะครับผมตรงนี้นะโอเคแล้วผมเบิกรถผมแล้วกันนะครับ <coughs> กิบนั่นแหละจิ <coughs> แล้วผมเอารถผมแล้วกัน ขึ้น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 
ไปไหนไปไหน
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปไป
<coughs> โอ้ยอ่าผมขออภัยผมไม่สบายนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะครับผม <coughs> ตรงนี้อาจจะเป็นที่เอ่อตรงนี้เป็นที่อาบน้ำนะผมอาบน้ำตรงนี้นะครับผมโอเคนะ ตรงนี้ก็ <coughs> ตรงนี้ก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมบายร้านค้าผมว่าร้านค้าตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ บาย อ่าต่อไปนะครับ นี่ครับมี มีสบู่ครับผมสบู่ห้าสิบเนาะ โอเคครับ <coughs> ประมาณนี้เนาะอ่าแล้วงานนะผมมีอ่า งานถูกกฎหมายนะครับงานถูกถูกกฎหมายนะครับ มีทั้งอ่างานขุดเหมืองงานตัดต้นไม้นะครับผมตามนี้เลยเนาะ นะครับ <coughs> อ่าต่อไปก็งานถูกกฎหมายสองนะครับผมมีค่าไก่นะครับผมมีทุกอย่างเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่งเพิ่งเห็นมีงานกันเอ่องานเก็บกัญชาด้วย <laughs> เพิ่งเห็นเนาะ <coughs> แล้วก็งานถูกกฎหมายสามนะครับผมงานเก็บโอเค นะครับเอ่อเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมพาไปที่เอ่อเหมืองเลยนะครับผม ฮัลโหลฮัลโหล
ว่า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 
มาขึ้นมาขึ้นมา โอเคครับผม เอ่อเอ่อถ้าใครอยากเล่นนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะผมสอบถามได้เลยนะครับ ติดต่อได้เลยนะผมทาง Facebook นะครับผม เอ่อเดี๋ยวผมขับไปตอนที่เหมืองเลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงเหมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเอ่องานนี้ผมให้แนะนำทำเหมืองก่อนเนาะ <coughs> โอเคเอ่อให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะครับผมให้กดตัว N เนาะโอเค <coughs> ผมก็ลองมอดเป็นบิ๊กไบค์นะผม ลองเสียงนะ โอเคครับอ่าผมได้เอ่อได้รับเศษเพชรนะผม เอ่อแล้วก็ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะครับ เฮ้ย <coughs> ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้เนาะ โอเคแล้วก็ นี่ครับ แปรรูปตรงนี้เนาะต้องใช้เศษสองนะครับแต่แป๊บนึงผมไม่พอ <coughs> ต้องใช้สองนะครับเพชร โอเค โอเคได้เศษเพชรสองแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะผม แล้วก็ให้กด N เนาะ แล้วก็กดตกลงครับ <coughs> โอเคครับแล้วก็เอ่อจะได้เอ่อ เอ่อคนได้รับเพชรแล้วนะผมด้านด้านนี้นะครับตรงนี้เนาะ โอเค <coughs> โอเคครับแล้วเราก็จะเอาไปขายกันนะครับผมผมก็อาจจะไม่ทำเยอะนะผมเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน นะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เอ่อตลาดนั้นเลยนะครับผม โอเคครับเราก็ ถึงตลาดแล้วนะครับผมตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาลเนาะ นั่นครับ โอเคครับแล้วก็จอดรถตรงนี้นะผม แล้วก็ แล้วก็เดินมาขายได้นะครับตรงนี้เนาะ กด N นะครับผม แล้วก็เพชรได้ประมาณยี่สิบเอ็ดนะครับผมผมเอามาอันเดียวเนาะ ก็อันเดียวครับตกตกลงครับผม <coughs> โอเคครับ เอ่อ <coughs> เอ่อถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากเล่นนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ทักมาได้นะครับผม โอเคครับแล้วเจอกันหน้าผมบายครับ see you again เจอกันครับ